ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าผู้ทรงศีลอันประเสริฐ เรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติทุกๆ ท่าน และขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้มาร่วมงานในมื้อนี้ทุกๆ คน พวกดิฉัน สรพันธ์ คณะเพชรปทุม ได้เดินทางมาจากบ้านหนองเลา ตำบลประชาพัฒนา อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม มามื้อนี้ได้นำบทกลอนสรพันธ์มาขับร้องสองบทกลอน ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ 28 กรกฎา มหาฤกษ์ พระเกียรติเกริกขจรไกลแผ่ไพศาล ทั้งไตรภพแซ่สองสาธุการ ฟ้าประทานบรมนาถกษัตรา ทศพิธราชธรรมนำไทยเฟื่อง ทรงปราดเปรื่องจักรีวงศ์องค์สถา บำบัดทุกข์บำรุงสุขปวงประชา พระจริยางดงามน้ำพระทัย เจ้าแผ่นดินทรงพระยศพระเกียรติยิ่ง จะเลิมมิ่งองค์ ร.10 อาทิสมัย เหล่าทวยราษฎร์น้อมถวายพระพรชัย มิ่งฉัตรไทยขอพระองค์ทรงพระเจริญ วันเฉลิมพระชนมพรรษา วันเฉลิมพระชนมพรรษา องค์เจ้าฟ้า ทรงพระร่มเย็ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรรามาธิบดีศรีสินธร มหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพล มหิศรภูมิพลราชวรังกุลกิติสิริสมบูรณ์ อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้า เจ้าอยู่หัว ถ้วนทั่วปวงประชาชาวไทย ถ้วนทั่วปวงประชาชาวไทยร้อย ร่วมใจถวายพระพร รามิงขวัญของพระโสนิกรปวงข้า วิงวอนเหล่าเทพไทยเทวา ประทานพรมาแด่มหาราชไทย ทีฆายุโกโหตุ ทีฆายุโกโหตุแด่ พระผู้องค์มหาราชา ช่วยราชล้วนกตัญญูตาทรงพัฒนาให้เราสามัคคี ให้เราหลีกหนีสิ่งเสพติดทั้งปวง รักในหลวงห่วงลูกหลาน รักในหลวงห่วงลูกหลานรวม กันตั้งยาเส ติดนาน เฉลิมพระชนม์ 72 พระชันษา องค์พระราชาขอทรงพระเจริญ พ่อหลวงของไทย ขอจงทรงพระเจริญ ด้วยเกล้า ด้วยกระหม่อม ขอเดชะ ปวงข้าพระพุทธเจ้า สรภัญญะ คณะเพชรประทุม ขอน้อมถวายพระพร ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ยิ่งยืนนาน เชิญรับฟัง สรภัญจะได้กล่าว ตามเรื่องราวประวัติพระพุทธเจ้า สิทธัตถะ พระนามเดิมพระองค์ เชื้อสากย วงศ์วรรณะองค์กษัตรา เกิดอินเดียกรุงกบิลปา เป็นลูกกษัตริย์พระเจ้าสุทโธทนะ กับพระนางสิริมหามายา เสด็จกับเทวทัตถึงสวนลุมพินีวาน ประสู วันศุกร์ขึ้น 15 ค่ำ วันเพ็ญเดือน 6 ตกราศีปีจอ พระมารดาหนอสิ้นพระชนม์จากไป ทรงประสูติได้เพียง 7 ราตรี พระนางประชาบดีโคตมี รักดังชีวี เฝ้าห่วงใยอาทร พอถึงตอนได้ 16 พระชันษา ทรงได้คู่วิภายโสธราพิมพา ทรงครองคู่ 29 พระชันษา ทรงได้บุตราคู่บุญญาพระราหุล ทรงวายบุญในห้วงพระหทัย เสด็จไปเป็นคนแก่เจ็บตาย เสด็จออกบวชกับนายช่างในราตรี กันทกพาชี หนุมานฟังนาที พระกายีทรงทรมาน หลายอาการหาหนทางพ้นไป 6 ปีต่อมาพระองค์ทรงตรัสรู้ได้ ที่ใต้ต้นโพธิ์ริมฝั่งเนรัญชรา แสดงธรรมโปรดสัตว์ทั่วหล้า ทั้งปวงประชา ทั้งพระวงศานุวงศ์ ทรงประกาศเผยแผ่และดำรง กิจของพระ 40 พรรษา ทรงประชนจึงไว้ชาลา 80 พระชันษา พระองค์ทรงโปรดพระทัย ละสังขารปรินิพพานไป ใต้ต้นรังคูเมืองกุสินารา แสนเศร้าโศกไปทั่วโลกา องค์พระศาสดากล่าวอำลาพระอานนท์ พระพุทธองค์ทรงปรินิพพาน วันเพ็ญเดือนหกที่ใต้ต้นรังคู วันประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน ชาวพุทธานั้นนำวันวิสาขบูชา ผิดพลาดนั้นโปรดอภัยเถิดนา โอกาสหน้าคงได้พบกันใหม่ เชิญสดับฟังกลอนสุดท้าย สรภัญญะได้ ร้อยเรียงอำลา
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคณะเพชรปทุมค่ะ ซึ่งเดินทางมาจากอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามค่ะ บ้านพี่เมืองน้องค่ะ